ครับผมก็นะครับกลับมานะครับเจอกันอีกครั้งนะครับที่ช่องเลขเด็ดแอดเปิลนะครับเหลือเวลาไม่กี่วันแล้วนะครับสำหรับ ของวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ วันนี้ Apple มาตามสัญญาแล้วนะครับอันตามสัญญาที่นี้คืออะไรนะครับเมื่อวาน Apple ได้สรุปนะครับในส่วนของหลักสิบนะครับที่ลงให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับก็สรุปให้แล้วทั้งหมดหกสูตรเดี๋ยววันนี้ใครที่ได้ดูหลักสิบแล้ว นะครับก็เดี๋ยวตามต่อหลักหน่วยเลยนะครับเดี๋ยว Apple ก็สรุปให้หลักหน่วยในที่นี้ก็คือ นะครับเป็นหน่วยบน นะครับหน่วยบนก็คือห้าสูตรเหมือนกัน นะครับทำไมถึงเอาเทียบถึงห้าสูตรนะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับอย่างน้อยๆนะครับตัวเลขถ้าในกรณีที่มันชนเยอะ นะครับหรือไม่ชนเลยนะครับบางครั้ง ก็มีทั้งหลุดทั้งเข้า นะครับก็ฝากไว้อีกหนึ่งแนวทางนะครับเผื่อท่านไหนที่ติดตาม Apple นะครับอย่างน้อยๆเราก็ได้ตัวเลขนะครับเพื่อนำไปพิจารณานั่นเองนะครับ ก่อนอื่นก็เหมือนเดิมนะครับ Apple ก็ฝาก นะครับฝากไว้ด้วยนิดนึงนะครับสมาชิกท่านไหนที่ นะครับยังไม่ได้แอด เอ พี เจ็ด นะครับรีบๆเลยนะครับผมรีบแอดเข้ามานะครับแอดเข้ามาแล้วเดี๋ยวท่านก็จะได้รู้นะครับว่าท่านจะได้อะไรนะครับผมอ่ะมาดูเลยครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะสรุปนะครับเดี๋ยวเรามาดูของอ่าสูตรที่หนึ่งกันก่อน นะครับ อ่าสูตรหนึ่ง สอง นะครับเราจะคำนวณกันไปเร็วๆเลยนะครับจับสมุดปากกามาด้วยนะครับผมใครที่อยากจะเรียนสูตรนะครับ ใครที่อยากจะเรียนสูตรเดี๋ยว Apple จะสอนสูตรไปเลยในตัวนะครับผมนะอ่าสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งเนี่ยให้นะครับทุกท่านเนี่ยนำหลักร้อยนะครับบวกกับ หลักสิบ นะครับย้ำนะครับนำหลักร้อย นะครับบวกกับหลักสิบ นะครับสูตรที่หนึ่งและบวกสองของที่ผลลัพธ์ที่ได้มาก็คือจะบวกสามบวกสองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเร็วๆเลยนะครับเดี๋ยวดูตามมือปากกานะอ่ะสูตรที่สองนะครับให้นำ เลขหน้าสามตัวครั้งที่สองก็คือหลักสิบบวกกันสองครั้งและบวกกับหลักสิบล่างหนึ่งครั้งนะครับอ่ะผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยก็คือจะบวกหนึ่งบวกสองนะครับส่วนตรงนี้ตัวเลขจะชนหรือไม่ชนนะครับก็อยู่ที่การคำนวณของตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมานะครับก็ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ Apple แนะนำเนาะผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไปด้วยนะครับเพราะว่าแนวทางเนี่ย Apple มีแนวทาง มีหน้าที่นะครับคำนวณนะครับก็คิดว่าท่านไหนที่ติดตาม Apple ก็คงจะเข้าใจนะครับนะอ่ะหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองนะครับเจ็ดบวกสองเราก็ได้เก้า เก้าตัวนี้เพิ่มเป็นสามแต้มเก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่เอาละครับเก้า สอง สี่นะครับสูตรที่สองนะครับเก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ สิบบวกสองได้สิบสองเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าตัวเลขที่เราชนเนี่ยก็คือเลขเก้ากับเลขสองแสดงว่างวดนี้ชนนะครับ หลักหน่วยบนนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับออกเก้า หนึ่ง เก้า เข้าเป็นงวดที่หนึ่งแล้วนะครับ งวดที่สองก็คำนวณเหมือนกันเลยนะครับผมนะ เก้าบวกหนึ่งนะครับเป็นสิบ สิบบวกสอง นะครับเป็นสิบสอง สองบวกสาม ห้าบวกสอง นะครับแล้วก็คำนวณเหมือนกันนะครับเป็นเจ็ดอ่ะทีนี้ในส่วนของสูตรที่สองนะครับแปดบวกแปดนะครับเป็นสิบหก สิบหกบวกห้าเท่ากับยี่สิบเอ็ด เก้าบวกหนึ่ง สิบบวกสอง เห็นไหมครับเราก็จะได้ตัวเลขเนี่ยสำหรับตัวที่ชนของเราคือตัวไหนครับ คือเลขสอง นะครับเลขสองเราต้องมาดูว่าออกออกไหมครับ ผลรางวัลในงวดถัดมานะครับออกหก สี่สอง นะครับสูตรเราเข้าเป็นงวดที่สองแล้วนะครับสูตรนี้ อาถัดมานะครับ หกบวกสี่นะครับเป็นสิบ สิบบวกสองนะครับเป็นสิบสอง สองอีกแล้วครับ สองบวกสามนะครับเป็นห้า ห้าบวกสอง เป็นเจ็ด นะครับอาสูตรที่สองนะครับก็เหมือนเดิมนะครับหลักสิบ หนึ่งบวกหนึ่งนะครับเป็นสอง สองบวกศูนย์นะครับได้สองเราก็ใส่สองเลย สองบวกหนึ่งนะครับอ่า สอง ตัวนี้นะครับหลายท่านผมน่าจะบวกผิดนะครับโอ้ยแอปเปิลก็ลืมไปทั่วเลยตัวนี้จะได้เป็นเป็นสองนะครับตัวนี้เพิ่มเป็นหนึ่งแต้มนะครับเหมือนตัวนี้เลยนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ สิบบวกสองได้สิบสองนะครับอันนี้ก็หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองนะครับส่วนสองบวกสองก็ต้องเป็นสี่นะครับขออภัยด้วยนะครับผมนี่เข้าสี่ สองเลย ตัวนี้สองบวกหนึ่งก็ต้องเป็นสาม สามบวกสอง เป็นห้า นะครับ ผลรางวัลนะครับออกศูนย์ หนึ่ง สองนี่แหละครับ บางครั้งเนี่ยบางครั้งเราก็รีบผมก็ต้องขออภัยไว้ไว้ด้วยนะครับนะโปรดพิจารณาทักท้วงกันด้วยนะครับ อ่ามาดูถัดมางวดที่สี่แล้วนะครับผมนะ ศูนย์บวกหนึ่งนะครับได้หนึ่ง หนึ่งบวกสอง เป็นสาม สามบวกสาม เป็นหก หกบวกสอง นะครับเป็นแปด อ่าถัดมาสูตรที่สองนะครับสามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกศูนย์ ได้หก หกบวกหนึ่ง เป็นเจ็ด เจ็ดตัวนี้เพิ่มไปสองแต้มนะครับเจ็ดบวกสอง เป็นเก้า ตัวที่เราชนนะครับก็คือเลขหก นี่ นะครับออกหนึ่ง เก้าหกมันเข้ามาสองตัวอีกแล้วนะครับเข้ามาสองตัวอีกแล้วนะครับ ถัดมานะครับ หนึ่งบวกเก้านะครับเป็นสิบ สิบบวกสอง ได้สิบสอง สองบวกสาม ห้าบวกสอง นะครับ อ่าถัดมาในส่วนของสูตรที่สองนะครับเจ็ดบวกเจ็ด สิบสี่ สิบสี่บวกศูนย์นะครับได้ สิบสี่ สี่บวกหนึ่ง ห้าบวกสอง เอาแล้วนะครับผมนะไอตัวที่มันชนเนี่ย นะครับก็คือเลขห้ากับเลขเจ็ด นะครับสองตัวงวดนี้ผลรางวัลนะครับ เลขที่ออกในงวดล่าสุดของเรานี่เองนะครับแปดศูนย์เจ็ดนั่นก็หมายความว่านะครับเลขเจ็ดของเราเนี่ยเข้านะครับ เป็นงวดที่ห้านะครับอ่ามาดูครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับหลักหน่วยบน นะครับอยู่ที่ท่านจะชอบหรือไม่ชอบนะครับสูตรสองสูตรนี้นะครับอ่าตัวเลขผมคิดว่าน่าจะมานะครับนะอ่าแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสอง เป็นสิบ อ่ามาอีกแล้วศูนย์มาอีกแล้วนะครับทุกท่าน ศูนย์บวกสาม สามบวกสอง เห็นไหมครับ สูตรที่สองนะครับแปดบวกแปด สิบหก สิบหกบวกเก้าเท่ากับ ยี่สิบห้า ห้าบวกหนึ่ง หกบวกสองเอาแล้วนะครับ เป็นอะไรที่แบบสวยงามที่สุดเลยนะครับ เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วนะครับนี่คือหน่วยบนนะครับตัวที่มันชนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านคงชอบอยู่แล้วนะครับ หน่วยบนในหนึ่งกคเนาะอ่ะโอเคครับหกห้า แอปเปิล ได้แล้วนะครับตัวที่เราชนนะครับก็คือเลขห้านะครับทุกท่านนะ เลขห้าอ่ะ แอปเปิล ก็จะใส่นี่เลย นะครับเลขห้าเดี๋ยวใส่นี่เลยนะครับสูตรที่หนึ่ง นะครับ นี่คือสูตรที่หนึ่งและสอง นะครับนี่คือสูตรที่หนึ่งและสองสูตรหนึ่ง สูตรสอง สูตรสาม สูตรสี่ นะครับ ศูนย์ สาม ห้า ห้า หก แปดนะครับศูนย์ สาม ห้า ห้า หก แปด นะครับเราได้แล้วสองสูตรอ่ะถัดมานะครับ สองสูตรแล้วนะครับผมนี่ นะครับอีกสองสูตรนะครับคำนวณนะครับให้ดูตามมือปากกาผมได้เลยนะครับเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกนะครับใส่หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้านะครับนั่นก็หมายความว่าให้บวกหนึ่งและบวกสองนะครับสูตรที่สองนะครับหมื่นบวกพันสองครั้งและบวกหน่วยบวกสี่คงที่นะครับ เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปด สิบห้า สิบห้าบวกสี่ สิบเก้าใส่เก้านะครับเก้าตัวนี้ให้เพิ่มไปห้าและเพิ่มไปสามนะครับ นะครับให้บวกห้าและบวกสามให้คงที่ตลอดเลยนะครับ เก้าบวกห้า สิบสี่นะครับสิบสี่บวกสาม สิบเจ็ดเห็นไหมครับไอตัวที่เราชนนะครับก็คือเลขเจ็ดกับเลขเก้านะครับผลรางวัลออก นี่ครับเก้าหนึ่งเก้าถ้าเก้าหนึ่งเก้านะครับเราเข้าเลขเก้าเห็นไหมครับเป็นงวดที่หนึ่งแล้ว นะครับงวดที่สองนะครับสามบวกเก้านะครับเป็นสิบสองใส่สองนะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกสองเป็นห้าเห็นไหมครับสูตรที่สองนะครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกเก้านะครับเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเก้า ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสี่ นะครับเท่ากับสามสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบนะครับตัวที่เราชน นะครับก็คือเลขสอง ทีนี้เนี่ยเลขสองของเรานะครับผลรางวัลออกหก สี่ สอง เห็นไหมครับอ่ะถัดมานะครับหกบวกห้านะครับเป็นสิบเอ็ดเราก็ใส่หนึ่งเลยนะครับผมนะอ่าหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่เห็นไหมครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับแปดบวกแปด สิบหก สิบหกบวกห้านะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่ เป็นยี่สิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกห้า สิบสอง สิบสองบวกสาม สิบห้าตัวที่ชนก็คือเลขสองทุกท่านอ่าเรามาดูว่าจะออกอะไรนะครับผลรางวัลนะครับออกศูนย์ หนึ่ง สอง เห็นไหมครับเป็นงวดที่สามแล้ว นี่นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างน้อยไม่ต้องมีชนนะครับผมว่านะ อ่ะถัดมานะครับหนึ่งบวกห้า เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า ถัดมาอีกนะครับ อ่ะถัดมานะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกห้า สิบห้า สิบห้าบวกสอง สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสี่ นะครับยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้าตัวที่ชนก็คือเลขหกและเลขเก้า นะครับและตัวที่ออก นะครับ ตัวที่นะครับเราได้ นะครับก็คือหนึ่ง เก้า หกโอ้โหเข้าทางหลักสิบหลักหน่วยทั้ง สวยงามมากเลยนะครับผมเนี่ย นะถ้ามันเข้าอย่างนี้คงดีนะครับนะถ้าใครจับเป็นเนาะอ่ะมาดูครับงวดล่าสุด วันนี้เราจะได้สรุปกันสักทีนะครับนะใกล้เวลาแล้วสามบวกหนึ่งเป็นสี่ ใส่ไปครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสอง เป็นเจ็ดเห็นไหมครับ ถัดมานะครับเก้าบวกเก้า สิบแปด สิบแปดบวกหนึ่ง สิบเก้า สิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ เป็นยี่สิบเก้า เก้าบวกห้า เป็นสิบสี่ สี่บวกสาม เอาละครับตัวที่ชนก็คือนะครับ ตัวที่ชนก็คือเลขสี่และเลขเจ็ด นะครับงวดล่าสุดของเราออกอะไรครับ แปดศูนย์เจ็ด นั่นก็หมายความว่าเนี่ย นะครับ แสดงว่าหลักหน่วยนะครับของเราชุดนี้ นะครับ เข้ามาแล้วนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาละครับนี่แหละครับมันถึงจะบอกว่าอ่าหลักหน่วยที่เยอะเนี่ยบางครั้งนะมันเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับนะ สามบวกหก นะครับหนึ่งกคนะครับสามบวกหกใส่เก้านะครับมาแล้วครับตัวที่หนึ่ง เก้าบวกหนึ่งมาแล้วครับตัวที่สอง ศูนย์บวกสองตัวที่สาม มาแล้วครับ ก็คือเก้าศูนย์สองนั่นเอง อ่ะทีนี้สูตรที่สอง หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเจ็ดสิบห้า สิบห้าบวกสี่ นะครับสิบห้าบวกสี่เป็นสิบเก้า เก้าบวกห้า เป็นสิบสี่ สี่บวกสาม ชนไหมครับชนเลขเก้าแล้วเอาอีกแล้วครับงวดนี้เก้า งวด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 ที่ผ่านมาเข้าล่างใช่ไหม อ่า ผมว่านะครับมันจะมาบน นี่คือหน่วยบนเดี๋ยวผมจะอธิบายบายให้ฟังนะครับทำไมถึงจะมาบน มันชอบสับเปลี่ยนกันอย่างนี้นะครับตัวเลขมันมันคงไม่หนีจากสถิติเก่าหรอกตามที่ผมดูนะ นะครับตามที่ผมดูนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ถ้าสมมุติอย่างเงี้ย ถ้าหนึ่งมา หนึ่งถ้าหนึ่งมาอย่างเงี้ยอย่างอย่างงวดที่แล้วหนึ่งศูนย์ใช่ไหมครับอ่ะมันก็จะ ตลปัดมาบนส่วนแปดเนี่ยก็จะตลปัดมาล่างเห็นไหมครับ พอถัดมาอีกเนี่ยตัวเลขไม่หนีกันนะ ตัวเลขจะไม่หนีเห็นไหมครับถ้าเก้าอย่างเงี้ยเก้าอยู่บนมันก็ต้องมาล่างอีกเห็นไหมครับตัวนี้เราไม่เป็นไร อ่ะถัดมาอีก นะครับถ้าเก้ามาบนก็ต้องมาล่างแล้วสองเนี่ย มันก็ต้องกลับมาอีกเห็นไหมครับ นี่ครับศูนย์ก็ต้องมานี่สองก็ต้องมานี่มันก็คือจะสับเปลี่ยนอยู่อย่างนี้ และถัดมาอีกนะครับเห็นไหมครับหกด้านล่างก็ต้องมาบนบนก็ต้องมาล่างเห็นไหมครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเก้าก็ต้องมาล่างสองหยุดแต่ศูนย์มาแล้วทีนี้เนี่ย นะครับ ปัญหามันคือระหว่างเนี่ย เจ็ด นะครับน่าจะมาล่างส่วนเก้าน่าจะมาบนเอาละครับได้อีกแล้วนะครับหนึ่งคู่อ่ะลงไปเลยครับเก้าศูนย์สองและเก้าสี่เจ็ด นะครับ เก้าศูนย์สอง นะครับแล้วก็เก้าสี่เจ็ด เห็นไหมครับอย่างน้อยๆเนี่ยหลายสูตรยังไงมันก็ต้องชนนะครับชนเราก็ต้องเอาตัวที่มั่นใจที่สุดนะครับอ่ะได้ไปแล้วนะครับ สองสูตรแล้ว สี่สูตรแล้ว วันนี้นะครับจะเป็นห้าสูตร นะครับ ชุดนี้นะครับอาจจะยากหน่อย แต่นะครับก็จะอธิบายคร่าวๆแล้วกันเนาะ สถิติเริ่มเข้าตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนสี่นะครับปีหกสิบห้า นะครับถามว่าแปดเจ็ดศูนย์มาจากไหนเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับทุกท่านท้ายสามตัวครั้งที่สองนะ จะใช้หลักหน่วยบวกกันสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งและ หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบเห็นไหมครับสิบบวกศูนย์ได้สิบ สิบบวกเก้าเป็นสิบเก้าใส่เก้าทีนี้เนี่ยเราจะบวกสามได้บวกสองของที่นะครับ เก้าบวกสาม สิบสอง สิบสองบวกสอง สิบสี่นะครับฉะนั้นเนี่ยเราได้ก้อนเก้าสองสี่ เก้าสองสี่ออก นี่ครับ เข้า ถัดมานะครับผมแปดบวกแปดนะครับสิบหก สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกห้า นะครับยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกห้า สามสี่ สามสี่บวกห้า สามเก้า สามสิบเก้าบวกสาม สี่สองใส่สอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับออก หกสี่สอง เห็นไหมครับเข้าอีกเหมือนเดิม ถัดมานะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ สิบบวกแปดนะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกศูนย์นะครับได้สิบแปด สิบแปดบวกแปด ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหก สามสองเราก็ใส่สองหลักหน่วย สองตรงนี้ก็เพิ่มเหมือนเดิมมันเพิ่มเป็นสามแต้มนะครับผมนะสองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ดเห็นไหมครับช่อง แอดเปิล บางครั้งเนี่ยนับเลขบางครั้งก็อยากจะให้สมาชิกเนี่ยเรียนรู้สูตรไปด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับออก นะครับไม่มีกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับสูตรก็คือสูตรบางท่านอาจจะยังไม่รู้อาจจะยังไม่แน่นะครับเดี๋ยวก็ ไม่รู้จะอธิบายคำว่าสูตรแนวทางเนาะเอาไม่เป็นไรครับ หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบนะครับยี่สิบบวกศูนย์ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกหนึ่งนะครับยี่สิบห้าบวกหนึ่งเป็นยี่สิบหกให้ใส่หกเลย นะครับผมหกตัวนี้บวกสาม คงที่เก้าบวกสองคงที่ เห็นไหมครับ เราจะได้ที่หกเก้าหนึ่งออกหนึ่ง เก้าหกโอ้โหมาเต็มเต็มเหนียวเลย มาเต็มเหนียวเลยไอ้หนึ่งเก้าหกเนี่ย ถ้ามาอย่างนี้ก็ดีนะครับทุกท่าน เนาะ งวดล่าสุดของเราจะเข้าไหมนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดนะครับสิบสอง สิบสองบวกศูนย์ได้สิบสอง สิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสามเป็นยี่สิบสี่ สี่บวกสาม เจ็ดบวกสอง มา สี่เจ็ดเก้านี่เข้าเลยครับแปดศูนย์เจ็ด นั่นก็หมายความว่านะครับสูตรนี้นะครับของเราหนึ่งงวดสองงวดสาม สี่ ห้า ห้างวดเหมือนกันเห็นไหมครับอย่างน้อยก็สร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกเนาะอ่ะถัดมา สามบวกหนึ่ง นะครับเป็นสี่ นะครับ สี่บวกเก้า สิบสาม สิบสามบวกเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหก นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหก สามสี่ สามสี่บวกแปดเดี๋ยวผมทวนตัวเลขให้อีกครั้งเพื่อความมั่นใจนะครับผมนะหกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปด ยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้าได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับสามแปด สามสิบแปดบวกหนึ่งนะครับเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสามนะครับสี่สองใส่ไปครับ สองบวกสาม ห้าบวกสองอ่ะผมเดี๋ยวทวนให้อีกครั้งนะครับนี่แหละปัญหามันนะครับตัวเลขบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ตรงนะครับนี่คือ หน่วยบน นะครับหนึ่งกค หกห้าเอาละทีนี้ หกบวกหกนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเก้านะครับได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกเก้านะครับสามสิบแปด นั่นเองนะครับสามสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสาม สี่สิบสองเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าสองห้าเจ็ดมาครับสองห้าเจ็ดของเราถ้าสองห้าเจ็ดนะครับนี่คืออีกหนึ่งสูตรห้าสูตรทั้งหมดอ่ะ สอง ห้า เจ็ด ฉะนั้นเนี่ยตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับก็คือจะเอาตัวที่ชนมากที่สุด ตัวที่ชนมากที่สุดเดี๋ยวเรามาไล่ดูนะครับ เรามาดูก่อนตัวแรก นะครับ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม นะครับห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนั่นก็หมายความว่ามาแล้วครับหนึ่ง นะครับตัวเน้น อาถัดมาตัวไหนชนอีก นะครับสองหนึ่ง สองสอง นะครับสองหนึ่งสองสองก็คือเลขสองนั่นเอง นะครับนั่นก็หมายความว่าเนี่ยมันจะเน้นแค่ห้ามั้งผมว่าเนี่ย ก็เจ็ด เจ็ดแล้วก็ เก้าศูนย์ นะครับทีนี้ก็จะเป็นเจ็ด เก้า ศูนย์ โอ้โห นะครับ ถ้าเจ็ดเก้าศูนย์นี่ แอดเปิล เอ้ยไม่แนะนำให้นะ ศูนย์สามห้าห้าหกแปด อ่ะศูนย์สามห้าห้าแปดถ้างั้นเน่ยเราเทียบดูนะ ถ้าศูนย์สองห้าห้าแปดให้ยิงตัวนี้ไปก่อนนี่คือคู่ของมัน นะครับเห็นไหมครับนี่คือคู่ของมันนะเอาเลขห้าไปก่อน นี่ นะครับ เอาเลขห้าไปก่อนตัวเน้นนะครับถ้าอย่างนั้นตัวเน้นก็คือคู่ห้า อ่าผมจะตั้งไว้ก่อนห้าเน้น เน้นไปก่อน ตัวถัดมาก็คือคู่เก้า นี่ ถัดมาก็คือคู่เก้าก็คือตัวนี้ นี่นะครับคู่อ่าหลังจากที่ผมคำนวณมานะครับเราได้คู่เก้าเราก็ใส่เลยเห็นไหมครับ เราได้คู่เก้านะอ่าเราก็ใส่ตัวเน้นไปที่ เก้าอันนี้คือคือเน้น นี่นะครับปัญหามันและไอ้ตัวที่ นะครับตัวที่มาเสียบตัวเมื่อกี้นี่เอง นะครับให้ทุกท่านเนี่ย ดูนี่ นะครับ ตามสถิติเนี่ยตัวเลขจะไม่เคยยืนมาแถวสุดท้ายเลย แถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่ง แถวหนึ่ง มาก็แค่แถวสอง นะครับฉะนั้นเนี่ยให้เน้นที่สองกับห้าอ่ะ เน้นที่สองกับห้าผมเพิ่มไปที่สอง เห็นไหมครับถ้าผมเพิ่มไปที่สองเนี่ย เราจะปล่อยวางตัวรองไว้ที่เจ็ด นะครับเจ็ดกับศูนย์ให้รองไว้ก่อน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นก็อย่างที่ผมบอกนะครับอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับตามที่เราดูเนี่ยมันไม่เคยมาแถวแถวสามเลย มันจะมาแค่สองกับห้าเนี่ยเจ็ด หกสองสองเก้าเห็นไหมครับ ผมว่ามันคงไม่หนีสถิติ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย อ่ะตัวเน้นนะครับนี่คือ ห้าเก้าสอง หน่วยบน นะครับหน่วยบนเนี่ยตัวเน้นในห้าเก้าสอง ตัวรองก็มีแค่ศูนย์ นะครับ ศูนย์กับเจ็ดแค่นั้นแหละนะครับอ่าศูนย์กับเจ็ดอันนี้คือตัวเน้นนะครับ หนึ่งกค หกห้าเอาละครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับแนวทางที่แอปเปิลให้นะครับทุกคนนะครับคงเซฟนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจับคู่สรุปกันเลยดีกว่านะครับตั้งแต่อ่าล่างนะครับเดี๋ยวก็มาบนนะครับอย่าลืมนะครับตัวเลขไล่ส่งให้เรียบร้อยแล้วใครที่ยังไม่ได้แอด เอ พี เจ็ดเจ็ด นะครับก็รีบๆแอดกันเข้ามานะครับผมวันนี้แอดต้องลาไปก่อนเดี๋ยวอ่ามารอชมสรุปล่างพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับชุดสิบหน่วยและชุดสองตัวเทียบให้นะครับเหมือนงวดที่ผ่านมานะครับหลายท่านก็คงจะถูกกันนะครับที่แอปเปิลสรุปให้เห็นไหมครับเก้าสองสองเก้า นะครับเก้าสองสองเก้าที่ผมสรุปให้งวดที่แล้วนะครับคงถูกไปอ่าหลายคน นะครับคงถูกไปหลายคนแน่นอน นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันอ่าสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ